โอเคค่ะ พัก 15 นาทีแล้วนะคะ อันนี้เป็นทำแพนเค้กนะคะ แพนเค้กจะใช้ 2 ตอนคือตอนที่ 2 กับตอนที่ 3 นะคะ กับ The Kitchen ค่ะ เกิดข้อผิดพลาดกับเตาค่ะ เราต้องออกไปทำด้านนอกแทน โอเค ไป เอาแป้งกับเนย เราออกไปทำข้างนอก
ตอนนี้เอาเนยมาแล้วเดี๋ยวเอาแป้งมาเอาช้อนตักมา
อ้าว ไม่มีรองเท้าให้ด้วย มีแป้ง เราต้องออกมาทำข้างนอกแทน
น้องพาต้องไปเอาช้อนมามาช้อนสั้น
ไม่ต้องเดี๋ยวเอาหาที่วาง
นี่ไง
ฮะเดี๋ยวหนูไปเอา
ต้องไฟอ่อนๆนะ
อ่อนเหรอ
นี่อ่อนแล้วนะ
เดี๋ยวหนูไปเอาช้อนสั้นแล้วก็ไปเอารองเท้าด้วย
อ่อน
ไฟอ่อนนะ
ช้อนสั้นไหนอะแบบนี้เหรอ
อืมช้อนสั้นนี่แหละ
มาทำเลยลูกมา
มาทำเลยไม่ต้องไปเอา
เดี๋ยว เอารองเท้าอ่ะ
รองเท้า
รองเท้าก่อน เดี๋ยวเอารองเท้าก่อนอย่าเอียงดิหยุด อย่าออกนะ ไม่ต้องตามต้องตาม
บอกว่าให้อากาศ
มาแล้ว ไม่เข้าไม่เข้า
อืม
โอเคเดี๋ยวเรามาทำแพนเค้กกัน เรามาทำกันเลยนะคะเราต้องกะ
ให้มันเป็นอากาศหมดอะ
รอ
ใช่ ต้องเป็นอากาศ
นี่ เราต้องรออากาศหมดนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพราะมันเปลือง อันนี้ต้องทาเนยลงไปก่อน ต้องทาเนยลงไปก่อน เราต้องทาเนยลงไปก่อนนะคะ
กลับได้แล้ว
กลับเลยนะ
อืมกลับอย่างนี้สิตักนี้
แพนเค้กบางๆ กลับเลย
ทาเนยทำเนยด้านบน
ไม่ต้องทานเนยมันเยอะแล้วจะเอาเนยอีกเหรอ
ปกติเขาทากัน
มันไม่ทานเนยเยอะกินเยอะเลี่ยนจะทาน
เดี๋ยวเราต้องทาเนยข้างบนอีก
เอาอันนี้
นี่โอเค เราทาเนยทับไปอีกนะคะ นี่ พริกพริก
อ่ะได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาไปราดนม
อ่ะถือก่อนทำอีก
เดี๋ยวเรา
ครับ
ลองเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาทำอีก
มันจะเลยห้านาทีนะเนี่ย
ก็ปิดไปได้แล้ว
เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า เฮ้ยเราต้องมีสาม EP ค่ะ
ต้องเอาไปราดนมก่อนเดี๋ยวป้าถ่ายจนราดนมเสร็จ
เดี๋ยวเรามีสาม EP เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าค่ะ